สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับทีเด็ดข้างสนาม วันนี้เรามีบทวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ คู่ที่หนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะฟูแล่ม เริ่มเตะเวลาเที่ยงคืนบ้านเรา มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อันดับที่สองของตาราง สถิติการเล่นห้าเกมหลังสุด ชนะสอง แพ้สาม ผลการแข่งขันในลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกต่ำลง จากการพลาดท่าแพ้สองเกมรวดให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูล ทำให้ช่องว่างระหว่างอันดับที่สองลดลงเหลือแค่สี่แต้ม มากันที่ฝั่งคู่แข่งกันบ้างครับกับฟูแล่ม อันดับที่สิบแปดของตาราง สถิติการเล่นห้าเกมหลังสุด เสมอหนึ่ง แพ้สี่ ฟูแล่มไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้วเพราะตกชั้นตามเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและเวสต์บรอมวิชเป็นทีมที่สาม ส่วนผลงานในช่วงสามเกมหลังก็ยังตกต่ำเหมือนเดิมจากการแพ้สองประตูต่อศูนย์และสามประตูต่อหนึ่ง ในมุมมองของผมมองว่าฟูแล่มพลาดท่าแพ้ติดต่อกันสามเกม แล้วแต่ละเกมก็โดนคู่แข่งหนีห่างสองประตู แต่พอมาย้อนดูฟอร์มการเล่นของแมนยูสองเกมหลังก็ไม่สู้ดีเหมือนกัน เลยมองว่าเกมรองสุดท้ายทำได้แค่เฉือนฟูแล่มหนึ่งประตูต่อศูนย์ไม่ก็สองประตูต่อหนึ่ง แนะนำให้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่ที่สอง เชลซีปะทะเลสเตอร์ซิตี้ เริ่มเตะเวลาตีสองสิบห้าบ้านเรา มาดูฝั่งเจ้าบ้านเชลซี อันดับที่สี่ของตาราง สถิติการเล่นห้าเกมหลังสุด ชนะสาม แพ้สอง ช่วงต้นเดือนเชลซีมีช่วงเวลาที่ดีสามเกม จากการพลิกชนะฟูแล่ม เรอัลมาดริด และแมนซิตี้ แต่พอมาสะดุดแพ้อาร์เซนอลก็ต่อเนื่องมาถึงเกม เอฟ เอ คัพรอบชิงที่ช่วยแชมป์ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ มาดูฝั่งคู่แข่งกันบ้างครับกับเลสเตอร์ซิตี้ อันดับสามของตาราง สถิติการเล่นห้าเกมหลังสุด ชนะสาม เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่ง เลสเตอร์ซิตี้มีหยุดชะงักไปสองเกม ตอนต้นเดือนที่เสมอกับเซาแธมป์ตันและแพ้นิวคาสเซิล แต่พอทีมกลับมาพลิกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็คว่ำเชลซีต่อเนื่องในรอบชิง เอฟ เอ ในมุมมองของผมมองว่าทางนักเตะเชลซีเสียขวัญและกำลังใจไปไม่น้อยเลย กับการแพ้ติดต่อกันสองเกมหลัง และหนึ่งในเกมนั้นก็โดนเลสเตอร์ซิตี้ปาดหน้าคว้าแชมป์ เอฟ เอ ส่วนผลงานในลีกตอนนี้ก็ตามหลังเลสเตอร์สองแต้ม แถมโดนลิเวอร์พูลตามจี้ติดเหลือแค่หนึ่งแต้ม แม้เกมนี้เชลซีจะต้องการจะชนะ แต่ก็ไม่ง่ายเลยที่จะผ่านเลสเตอร์ได้ แนะนำให้ลองเลสเตอร์ซิตี้ สกอร์คู่นี้ที่คาดไว้ เลสเตอร์ซิตี้ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์